ดิฉันวิชุดาตำหนงนะคะ เอ่อสำหรับไฟเบอรี่นะคะ ถ้าถามทางศูนย์อุบล <laughs> จะรู้เลยว่าสั่งมาเท่าไหร่ ต้องเป็นของคุณวิชุดานะคะศรีสะเกษสั่งมาเท่าไหร่ต้องเป็นของคุณวิชุดานะคะ ไฟเบอรี่ตรงนี้เริ่มต้นนะคะ เราทาน ด้วยความว่าปกติแล้วเราก็ขับถ่ายปกตินะคะ ไม่มีปัญหาว่า ขับถ่ายยากนะคะ แต่ด้วยความ ไปหาหมอนะคะ หมอบอกว่า ค่าของ ค่าของตับมันสูง เหตุผลก็คือมาจากมีไขมันเกาะนะคะ ครั้งแรกเปิดหนึ่งกล่องเนี่ยสิบซอง ได้ทานอยู่ประมาณสามซอง ใครไปบ้านเราก็เชียร์เขาทาน
อืม
อยากให้เขาทาน เพราะแต่ละคนมาบอกว่า โอ้วันนี้ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย โอ้ยวันนี้เวลาเข้าห้องน้ำใช้เวลาครึ่งชั่วโมง เราก็เลยบอกว่าลองนี้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นกล่องแรกเนี่ยก็คือให้ เพื่อนๆนะคะ ให้พี่น้องที่เข้าไปหาแล้วก็ได้ทาน ผลตอบรับบอกว่าพอเขาไปทานแล้วนะคะ การขับถ่ายหรือปัญหาของเขานั้นดีขึ้นทุกคนนะคะ แล้วตัวดิฉันเองก็เป็นเช่นเดียวกันนะคะ แล้วพอ กล่องแรกผ่านไป กล่องที่สองเราบอกว่ากล่องนี้ห้ามยุ่งนะคะ เราจะทดลองของเราอีกหนึ่งกล่องสิบวันห้ามห้ามแตะนะคะ ของข้าใครอย่าแตะ วางตรงนี้อย่าเลย เพราะฉะนั้นพอไปทานกล่องที่สองอันนี้ทานทุกวันนะคะ ทานทุกวัน ปรากฏว่าในลักษณะที่เหมือนเมื่อก่อนเราจับแล้วมันจะมีส่วนที่เป็นแข็งๆนะคะ ก็หมายถึงที่ไขมันที่มันเกาะเราอยู่ นะคะ แต่เมื่อเราผ่านไปหนึ่งกล่อง ปรากฏว่าเราจับในจุดที่มันเคยแข็งนะคะ ว่ามันเป็นเป็นจุดที่บอกว่าแน่นอนตรงเนี้ยไขมันแน่ๆ เดี๋ยวนี้เราไม่มีนะคะ เวลาเรานั่งเราจะไม่พบเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณไฟเบอรี่นะคะ เสร็จแล้วที่สำคัญคือน้องสาวเขาจะทานยาลดไขมันมาตลอดนะคะ เสร็จแล้วเขาเป็นคนที่ขับถ่ายปกติ เขาบอกว่าถ้าหนูจะทานวันละซองเนี่ย หนูอาจจะ อาจจะเข้าห้องน้ำเยอะไปหน่อย เอาอย่างนี้หนึ่งสัปดาห์หนูขอแค่วันศุกร์วันเดียวพอดีน้องสาวก็ไปทำงานเป็นแม่บ้านที่โรงเรียนนะคะ เขาก็ซื้อไปหนึ่งกล่อง แต่เขาก็แบ่งกับเพื่อนคนละห้าซอง น้องก็ทานไปห้าซอง เชื่อไหมคะ เหมือนปาฏิหาริย์ เอ่อผ่านไปที่เขาทานไปห้าซอง ในอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมาเข้าไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเบญจลักษ์ หมอบอกว่า อ้าว แล้วคุณไปทำอะไรมา วันนี้ไขมันคุณดีมาก ระดับไขมันคุณดีมาก ขอให้คุณรักษาระดับไขมันให้ดีแบบนี้ตลอดไป
อืม
โอ้ น้องบอกว่า เอ๊ะ จากทานยามาทุกตลอดอะ ทำไมมาวันนี้เราทานอันนี้แค่ห้าซองนะคะ ปรากฏว่าระดับไขมันในร่างกายเขาลดลง หมอบอกว่าถ้าจะไม่ให้ยาเลย แสดงว่าคุณไม่มา ไม่ได้มาโรงพยาบาล เอาอย่างเนี้ยคุณหมอให้ครึ่งเม็ดละกันนะคะ เพราะฉะนั้นน้องก็กลับบ้านได้ยาขับไขมันครึ่งเม็ด แต่น้องไม่ได้ทานนะคะ น้องก็ทานไฟเบอรี่ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆที่เรามอบ